เจริญสุขสวัสดีทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและนอกประเทศที่รับเบิ่งรับชมทั้งหลาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กรมคนบ้านเฮา ช่วงฟ้าครึมๆมื้อนี้ช่วงฟ้าครึมๆเนาะ ฝนส่งสิตกก็บ่ตก จักสิไปตกทางไหน หาเลาะหาเบิ่งหาเที่ยว ได้ยินเสียง สร้างเพิ่นโม่ปูนคุกคุกคักคักคุกคุกคักคักอยู่ โม่ปูนสิเฮ็ดโรงงาน ลงมือเฮ็ดงานอีกแล้วมื้อนี้ รอเบิ่งแต่เช้าว่าฝนสิตกบ่ตก เบิ่งวิวทิวทัศน์ เสียงเพิ่นโม่ปูน เสียงเพิ่นโม่ปูนกันอยู่พุ่นสร้าง ปูนสิลงมือเฮ็ดงานกันอีกแล้ว เช้าเพิ่นย้านฝนตก <laughs> ย้านฝนตกเมื่อเช้านี่ เบิ่งหลวงพี่เพิ่น ล้างห้องน้ำกันโอ้ห้องสระน้อย เสร็จแล้วบ่เพิ่นล้างเสร็จแล้วบ่ เพิ่นล้างแล้วตัวนี้ ล้างแล้วแล้วกำลังเปิดน้ำใส่ พี่เบิร์ดเฮา นี่คักพี่เบิร์ดนี่ เบิร์ดอยู่หม้อบ่เด้งอยู่อะขยะไว้เต้า นี่เด้งขยะตัวไปนี่ฮะนี่ เด้งละอองไว้เต้า บ่เด้งอาบรบรเด้งจ่อตัวหน่วย อ่าวิเจรีย เออเออจ้ะ พี่เบิร์ดกำลังเฮ็ดงานกันอยู่ ใส่พี่เบิร์ดก่อนสักข้าว ใส่พี่เบิร์ดก่อน เป็นบิดเนาะ บ่ตาบ่ตาบ่ตาตา เย็นบ่บ่ตาตา เออออกแล้ว แล้วแล้วพี่เบิร์ดเอ้ยมา เฮ้ยมอง กวาดกระหักหมดแล้ว ป้าเป็นได้น้ำไหม้กัน ป้าได้น้ำไหม้ มีแห้งเพิ่นเพิ่นได้น้ำไหม้ พี่เบิร์ด เฮ็ดกันแต่เช้า สร้างมันก็ลงมือเฮ็ดงาน ปลาเพิ่นดิ้นเพิ่นได้น้ำใหม่เพิ่น มีแห้งมันมีแห้งเพิ่น หลายมือ ได้ล้างเป็นอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ได้ล้างเทื่อหนึ่ง บ่ล้างบ่ได้น้ำมันเสียเนาะน้ำมันเสียเพราะว่าให้หัวอาหารปลา ให้อาหารปลาน้ำมันเสีย สร้างเพิ่นลงงานกันเฮ็ดงาน แต่เช้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นย้านฝน ย้านฝนตกฝนบ่ตกเพิ่นพากันเฮ็ด ต้องสิมาก็บ่มาฝนสิตกก็บ่ตก ไปตกทางไหน เสียงสร้างมันตัดเหล็ก เบิ่งวิวทิวทัศน์ ชมวิวเบิ่งดอกไม้ดอกไหลเนาะนี่ ดอกงามๆชื่นชม ก็เริ่มสิหมดดอกอีกแล้ว เริ่มสิหมดดอกอีกแล้ว ดอกงามๆ วิวบรรยากาศนั่นล่ะเนาะบรรยากาศในวัดในว่า เป็นดอกซ้อน ชื่นชมดอกซ้อนจะเป็นสองชั้น ดอกเพิ่นสิเป็นสองชั้น ดอกสิเป็นสองชั้นดอกซ้อนดอกซ้อนเพิ่นว่าดอกซ้อน เหลือต้นเดียวนี่ละดอกซ้อน โอ้สองต้นแม่น นี่ตัวนี้ก็ดอกซ้อนคือกัน ต้นนี้ ดอกซ้อนคือกัน ต้นนั้นบ่ ออกดอกบ่ทนดอกบ่ทน แป๊บเดียวแป๊บเดียว <coughs> นี่คันแม่นม่วนนี่สิทนอยู่นี่ ดอกเพิ่นทนได้หลายมื้อ คันพันนี่ดอกเพิ่นอยู่ได้หลายมื้อ บ่ บ่นี่ง่าย เป็นอาทิตย์ ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ฝุ่นอีกแล้วเนาะบ่ได้ใส่ฝุ่นอีก มันนี่ก็สิ พอเปลี่ยนกระถางแล้วบ่มีกระถางเปลี่ยนเฮ็ดจะได้เนาะสิได้กระถางเปลี่ยน ได้กระถางเปลี่ยนของพอดีแล้วนี่ เปลี่ยนกระถางใหม่ กระถางนั้นมันน้อยโพด ใส่ดินบ่ได้หลาย ดูดหัวอาหารหวดอาหารบ่พอ ดินมันน้อย ต้นมะกอกมา ที่เฮ็ดปุ๋ยหมัก เฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วเอามีหน่วยมะกอกมีหยังนำหลาย มาผสมบัดนี้มา ใส่แล้วบัดมัน หน่วยมาขึ้นบัด เป็นกุฏิ กุฏิหลังใหญ่กุฏิรับรอง แค่นี้กันเนาะแค่นี้ก่อนเขาจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคน สบายดีสบายดี